ถึงแล้ว
เตรียมตา
พี่ปัดลองขึ้นก่อนเลยค่ะเพลงนี้ อยู่ที่สวนวลัยค่ะ เอาที่ไหนคือลิงเนี่ย อ้าว จำได้วะเนาะ
คือในวันแวมาจังใดขอพรไหวสำเร็จทุกอย่างเดี๋ยวหวังไปสิ่งทุกอย่าง
สำเร็จได้ดังขอ อันนี้เสียงพี่ปัด หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา บรรยากาศนะคะ
ก่อนท่านจะลาสังขารพาลูกหลานสร้างวัดว่าให้ศาสนายาวนาน เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ ไหว้เจดีย์พุทธสถาน มาเบิ่งสวรรค์บนดินยนยินแดนทิศพิมานพาลูกพาหลานมาขอพร
ไว้
เอา
ลงไป
ไม่ลงเจ็บปัดใส่วัดกะงามทำมากะได้
ว่าพี่แอดปีคนตาได้สวยขึ้นเยอะ
เพราะว่าปกติเพชรไม่ติดไง
และมือตาดู มือตาปีปอบอ่ะ มันปีกระสือเลย วัดแค่เลย วัด
วัดเคียวเลอร์
อ่า
วัดเคลเลอร์วัดเคลเลอร์
วัดเคเลอร์ เคเลอร์
ฮึดฮึด ไป รอพ่อภูไปดูสถานที่อยู่นะคะตอนนี้พ่อภูอยู่นู่น อ้าวยังมีอีกเหรอ <laughs> หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา ก่อนท่านจะละสังขารพาลูกหลานสร้างวัดวา ไป เราจะไปสถานที่ต่อไปกันค่ะเพราะว่าเมื่อกี้แสงไม่ได้
ตรงนี้ ใช่ ปิดไปทางนี้เสียงไม่ได้ไปทางนี้โลไม่ได้ <laughs> แยงเขียว
ดูไม่ได้ อันนี้คือสวนอะไรบ้านเกิงนะคะ ใกล้ๆกับโอ้โห ใกล้ๆกับนอนนาคาเฟ่เอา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 
พี่แอล ตัวยังได้แน่ล่ะ มันมีแต่ตัวนางงามแบบ
เอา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 เฮ้เฮ้เฮ้ยแต่ตรงนี้สวยนะ ที่ดาหันหน้ามา อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
หนูว่าจะไปช่วยพ่อถือแต่ว่าหนูช่วยอะไรไม่ได้มันหนัก
เยอะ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  เออเออแสดงว่าเป็นผู้ชาย
สวัสดีครับ ผม
ไหนหันมาหน่อย
ผม หามากระทั่นอันเอาอันพ่อวัดอยู่ด้วยครับไปซิเมอร์กินนะครับ พ่อวัดเอามากระทั่นคุณยายมาฝากกินเลยกับคุณยาย
ไหนที่ดาหันมาหน่อย เออเลิศอยู่ในป่าเหมือนลิงพอดีเลย
ป่าป่าเขาเรียกว่าป่าอะไรนะ ป่าอเมซอนนะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ลก ลงขึ้นในมากระทันเม็ดปักใหญ่
เออมันสิเกิดในท้องหมดที่นี่มันสิตั้งต้นออกมาทางปากย่ามยางสิไปจังซี่ล่ะ
เอ้า
ต้นมันก็สิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
พี่ไอ้ในบอกว่ามันไม่เป็นอะไรอ่ะ
เอ้ามันเกิดในท้องนั่นน่ะ
โอเคแล้ววันที่สั้นบ่ บ่ต้องไปเก็บกินไก่หรอก
เออมันก็จะเกิดอยู่ในท้องเลย
เออ
บ่ต้องไปหาเก็บกินไก่บัดนี้สั้นสี่
เกิดในท้อง
ตอนนี้พี่ปานกำลังจะถ่ายนะคะ
สาม สอง action
ชาวโลนอยู่
ถ้าพร้อมแล้วบอกนะ
โอเค
ยายเพชรนะคะ
เดี๋ยวที่อย่าเพิ่งที่
แม่นยังนี่
อ่านับนะ
ผมบอกว่ายิ้มละมุน
ตาพร้อมนักแสดงพร้อม
คือว่าได้ฟ้อนนำหมู่
อุ้ยอุ้ยฝนมาปิด
สาม
ผมเป็นผู้ชายครับ
สอง action ยิ้มสวยๆลูกสู้กล้องเลย
วัดเคเลอร์ศูนย์รวมใจ ใครเคยไปหรือยังน้อง พี่น้องเราไทยรวมทำงามอีหลี
จำเนื้อได้ไหม
จำได้ค่ะ
อ้าวลองดู
ยังไม่ใช่ท่านน้อง
หลวงพ่อเพชรผู้ก่อตั้ง ฮึฮึ
สร้างเจดีย์สูงเสียดฟ้า
สามน้องอ่ะไม่สาม
ว้าย
ศักดิ์สิทธิ์เกินบรรยายใครขอพรบูชาสมปรารถนา
มีเล่นไหม
ทุกอย่าง งามเอาหายศรัทธาหลั่งไหลไปทั่วทุกแห่งปานอินแป้งเพิ่นปุ่นตั้งไว้คือแท้อีหลีเชิญน้องพี่พ่อแม่มาเห็นคืนหรือเว้นแวะมาชมได้
ขอพรไว้
สำเร็จทุกอย่างแนวเขาหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอ
อ่าตัวนี้ของตัวเอง
ขอขอขอแล้วสำเร็จ หลวงพ่อเพชรเพิ่นเม ตตา ก่อนท่านจะลาสังขารพาลูกหลานสร้างวัดว่าให้ศาสนายาวนาน เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ ไหว้เจดีย์พุทธสถาน มาเบิ่งสวรรค์บนดินยนยินแดนทิศพิมานพาลูกพาหลาน
มาขอพร
อ่อนซ่อน
มันซ่อนหลายวัดแค่เลอ
อ่อนซ่อนไลวัดกันเลย
ให้มาเจอสิลงใจปักใสวัดกะงามธรรมะกะได้แต่ก็พ้นขอยังกะได้ สมแท้แม่น
พี่น้องเราได้
ได้เริ่มกันสร้างดูนะ
รวมพลังสร้างวัดเคลเลอร์
มามาเด้อมาเบิ่งวัดงาม
เชิญแวะมายามวัดแก้วเลอวัดแก้วเลอ
ต่อไปขอขอขอนะคะ
สู้กล้องมาเลยลูก
หรือว่าจบแล้ว หรือว่าขอขอขอยังใช่ไหมคะ
ยังยังยัง
ขอขอขอแล้วสำเร็จ หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา
ก่อนท่านจะละสังขาร
พาลูกหลานสร้างวัดว่าให้ศาสนายาวนาน
เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ ไหว้เจดีย์พุทธสถาน มาเบิ่งสวรรค์บนดินย้อนยินแดนทิศพิมานพาลูกพาหลานมาขอพร อ่อนซ่อนหลายวัดแค่เลออ่อนซ่อนหลายวัดแค่เลอให้มาเจอสิลงเจ็บปากใส่ไม่เจ็บมาแล้วหรือเปล่าทำมาก็ได้ ไปขอพรไปยังก็ได้ สมแท้แม่นดังมาพี่น้องเราได้ได้รวมกันสร้างรวมพลังสร้างวัดแค่เลอมามาเด้อมาเบิ่งวัดงามเชิญแม่มายามวัดแค่เลอ
พี่น้องเรา เชิญแวะมายามวัดแก้วเลอวัดแก้วเลอ
บ่ทันหอดหาโมงแรงเลยเนี่ย เอานะนับนะ ห้า สี่ สาม
ผู้กำกับนะคะ
สอง เดี๋ยวสิ รอ action ก่อนเพราะว่ามันจะไม่ตรงกัน นะ ห้า สี่
เดินไปไกลๆซูมใกล้ๆ
สาม สอง action
ไป
ยิ้มสู้กล้องเลยลูก
เหมือนคนสมัยแต่เก่าเลย น่ากลัวบ่ มา รักใคร
มันจะสวยได้แค่ไหนปล่อยสวยออกมา
วัดเคเลอร์ศูนย์รวมใจ ใคร เคยไปหรือยังน้อง พี่น้องเราไทยรวมทั้งงามอีหลีออลอขอเชิญท่านแวะมา
มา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 
หลวงพ่อเพชรผู้ก่อตั้ง สร้างเจดีย์สูงเสียดฟ้า ศักดิ์สิทธิ์เกินบรรยายใครขอพรบูชาสมปรารถนาทุกอย่าง
มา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 
งามเอาหายสถาลังไหลไปทั่วทุกแห่งบ้านอินแปงเพื่อปุ่นกันไว้งามแท้อีหลีเชิญหนึ่งที่พ่อแม่มาเห็นคือจะถือเว้นแวะมาชมใดขอพรไหว้สำเร็จ
ตอนนี้พี่ไอถ่ายซิงอยู่นะคะ
แนวหวังเป็นจริงทุกด้านสำเร็จได้ดังขอ
แต่เหมือนคนข้างหลังจะมวนกว่า
ขอขอขอแล้วสำเร็จ
คนด้านหน้านะคะนี่คนด้านหลัง
หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา
น้องที่ด้านหลังคนด้านหลัง
ก่อนท่านจะลาสังขารพาลูกหลานสร้างวัดว่าให้ศาสนายาวนาน เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่
เชิญเพื่อน
ไหว้เจดีย์พุทธสถาน มาเบิ่งสวรรค์บนดินยนดินแดนทิศพิมานพาลูกพาหลานมาขอพร
ออนซ่อนหลายวัดแค่เลย ออนซ่อนหลายวัดแค่เลยให้มาเจอสิหลงแก่ปากใสวัดกะงามธรรมะกะได้
ไหว้ขอพรอีหยังก็ได้ ต้องแห่แม่นดังไม้พี่น้องเราไทยได้ร่วมกันสร้าง
ฟังเสียงพี่ไอขึ้นหน่อยแถ
รวมพลังสร้างวัดเคเลอ มามาเด้อมาเบิ่งวัดงามเชิญแวะมายามวัดเคลเลอ วัดเคลเลอ
อุ้ยในกล้องจมูกพี่ไอโด่งมากเลย
สู้กล้องมาเลยลูก
ป้าในกล้อง พี่ไอเจ็บมากเลยในกล้องเหมือนคนโบราณเลย สร้อยคอเหมือน
ขอขอขอแล้วสำเร็จ หลวงพ่อเพชรเพิ่นเมตตา ก่อนท่านจะลาสังขารพาลูกหลานสร้างวัดว่าให้ศาสนายาวนาน เชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ ไหว้เจดีย์พุทธสถาน มาเบิ่งสวรรค์บนดินยนดินแดนทิศพิมานพาลูกพาหลานมาขอพร
ออนซ่อนหลายวัดแค่เลย แจ๊ปากแจ๊ปาก
ให้มาเจอ
สิหลงแจ๊ปากใส่
วัดก็งามธรรมะก็ได้ไหว้ขอพรอีหยังก็ได้ สมเหตุเป็นดังไม้พี่น้องเราไทยได้ร่วมกันสร้างรวมพลังสร้างวัดแค่เลย
มามาเด้อมาเบิ่งวัดงามเชิญแวะมายามวัดเคลเลอ วัดเคลอ เจ๊สวัสดีค่ะ คนหลังกล้องเหมือนกว่า โยโย
เอื่อยใช่เบิดนั่นน่ะ
อุ้ย <laughs> นึกวันไทยพี่ไอ ชีวิตหัวเนี่ยด้วยค่ะ อีจังฉันล่ะ อยู่ชิวๆมันสิคือตองหิวเด้ ฟันฟันฟัน เออจังฉันล่ะ บอกทุกคนอึงตัวเองว่าได้ได้วะเนี่ย ปึ้งเอ้ยแล้วสเมนแตนมากเลย
สาม
เฟเฟก
สอง
แม่น่า
เสร็จแล้วค่ะ สถานที่ที่สวนวลัยบ้านเกิง จังหวัดมหาสารคามนะคะ เดี๋ยวเราจะย้าย สถานที่ไปถ่ายที่ นอนนาคาเฟ่กันค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ